โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วเรามีการสร้างฐานข้อมูลใช่ไหมครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำการ generate code นะครับ เพื่อใช้ในการพูดคุยกับฐานข้อมูลนะครับ ก็ก่อนที่จะทำการ generate code ได้เนี่ย เดี๋ยวตัวโปรเจกต์เราเนี่ยจะต้องทำการเพิ่มแพ็กเกจนะครับของเจ้าตัว .NET นะครับ ef เข้าไป ซึ่งในกรณีนะครับ ก็แพ็กเกจ .NET ef นะครับทำยังไง เวลาเราทำการเพิ่มแพ็กเกจนะครับ มันจะต้องไปที่ พูดง่ายๆมันจะทำการระบุตัวแพ็กเกจที่เราจะเพิ่มเข้าไปที่ตรงบริเวณของอชื่อไฟล์โปรเจกต์แล้วครับ หรือตัว ซี เอส พี แอล เจ นะครับ ปัจจุบันยังไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีเนี่ย มันก็จะมีชื่อที่ไม่ใช่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการก๊อปนะครับ แพ็กเกจที่ผมเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเดี๋ยวคุณต้องทำการเตรียมติดตั้งนะครับ เจ้าตัว .NET อี เอฟ นะครับ หรือ .NET Entity Framework เข้าไปด้วย ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะเช็คว่าเรามีติดตั้งอยู่แล้วหรือเปล่า เราก็สามารถก๊อปตัว .NET อี เอฟ นะครับ แล้วก็ขีดเวอร์ชันมาลองดูได้นะครับ ผมก็จะทำการ เปิดตรงนี้เป็น terminal อันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็วางเข้าไป ในเคสนี้ผมมีติดตั้งอยู่แล้วเป็นเวอร์ชันแปด นะครับ ซึ่งถ้าเกิดบางคนอาจจะมีเวอร์ชันที่เก่านะครับ ต้องการติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็สามารถจะใช้คำว่านะครับ .NET tool นะครับ tool แล้วก็เอา install ขีด global แล้วก็ .NET อี เอฟ นะครับ ในการติดตั้งนะครับ หรือต้องการจะอัปเดตเวอร์ชันใหม่ก็ใช้ตัวนี้ หรือต้องการจะ install ก็ใช้ตัวนี้นะครับ หลังนั้นเนี่ยนะครับ เราเอ่อเมื่อเรามีตัวนี้เสร็จ เราต้องทำการติดตั้งนะครับ แพ็กเกจของโปรเจกต์ อันนี้คือแพ็กเกจที่จะใช้ command line ก็คือ .NET อี เอฟ นะ เพื่อเราสามารถที่จะอารมณ์แบบ generate class เพื่อเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอะไรพวกเนี้ย เราใช้คำสั่ง .NET อี เอฟ นะครับ แต่ถ้าเกิดในโค้ดเราเนี่ยต้องการ library ที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล เราจะทำการติดตั้งแพ็กเกจเข้าไป ซึ่งชื่อแพ็กเกจเนี่ยรู้สึกว่าจะ อยู่ในโผยผมอีกอันหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไปก๊อปมาจากโผยผมก่อนนะครับ ในเคสนี้ชื่อแพ็กเกจมัน จะชื่อว่า สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปเสริมเข้ามาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อือฮึมาอันนี้คือ ชื่อแพ็กเกจนะครับ ก็คือ .NET นะครับ ef package นะครับ ที่เราจะต้อง add เข้าไป ถ้าคนไหนมาสายพวก Node.js ก็ให้นึกภาพถึง Node npm install แล้วก็ชื่อแพ็กเกจ แต่เนื่องจากเราทำบน .NET นะครับ เวลาจะติดตั้ง library เข้าไปก็จะเป็น .NET add package แล้วก็ตามด้วยชื่อแพ็กเกจ ก็จะมี สอง ส่วนนะครับ สองส่วนของ ef ที่เป็นตัว core หลักนะครับ กับตัว driver ที่เราจะพูดคุยกับฐานข้อมูล ซึ่งเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าใช้ ef framework เนี่ยนะครับ พูดคุยกับฐานข้อมูลที่จะเป็น เอส คิว แอล Server ก็ได้ Oracle ก็ได้ MySQL ก็ได้นะครับ อยู่ที่เรา ซึ่งในเคสนี้เนี่ยก็เราจะเชื่อมต่อตัวไหนเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ไปไปตาม driver ที่มันมีอยู่นะครับ เอาละเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปตัวนี้ไปใส่ก่อนนะครับ ตรงนี้ เมื่อใส่และ enter นะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าจะส่งผลทำให้เจ้าตัวเนี้ยมีรายชื่อแพ็กเกจเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมก๊อปใส่นะครับ รอแป๊บหนึ่ง จะเห็นว่ามันจะมาอัปเดตนะครับ รายชื่อแพ็กเกจตรงนี้ โอเคป่ะ ก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยนะครับเวอร์ชันตรงนี้เนี่ยจะต้องสอดคล้องกับตัว target นะครับ บางคนไปใช้ อี เอฟ เวอร์ชันเก่า บางทีมันมีปัญหานะครับ กับตัวนี้ต้องสอดคล้องกัน คราวนี้ยังมีอีกตัวนะครับ ก็คือตัว driver นะครับก็จะก๊อปวางเช่นเดียวกัน ก็ส่งผลทำให้ตรงนี้เพิ่มอีกนะครับ โอเคไหมครับ โอเค เพิ่มมาละ คราวนี้ในเบื้องต้นนะครับเราอาจจะทำการลอง stop แล้วก็ลอง run ดูก่อนนะครับ ว่า เออ เฮ้ย มันยังคง run ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ผมปิดหน้าต่างนี้ไป นะครับ นะครับ ก็ไม่มีไม่มี error เลยนะครับแต่คราวนี้คำถามคือว่าเรามี library แล้ว เราก็ต้องมี source code นะครับ ที่จะใช้ในการพูดคุยกับ database source code เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการใช้นะครับ command line ในการ generate ขึ้นมานะครับ มันจะมี command line ที่ใช้ในการเขาเรียกว่า connect กับตัว database นะครับ คือ dotnet ef เนี่ยแหละ แล้วก็ generate code ที่เป็นโครงทำให้เราพูดคุยได้ง่ายขึ้น ซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็ จะมีคำสั่งนั้นอยู่ก็คือเจ้าตัว dotnet ef แล้วก็นะครับ db context scaffold ก็คืออารมณ์ generate code ขึ้นมานะครับ ส่วนของตัวนี้เรียกว่า string connection นะครับ หรือคือ server เราก็ทำการระบุนะครับ ไอ พี หรือ ยู อาร์ แอล ของ database เรา พอร์ตที่จะใช้ในการพูดคุยนะครับ ซึ่งพอร์ตตรงนี้เราจะรู้ไงเป็นพอร์ตอะไรเราสามารถย้อนกลับไปที่ Docker ของเรานะครับ สังเกตที่ตัวเลขนี้นะครับ ก็คือตัวเลขทางด้านซ้ายมือจะเป็นพอร์ตของฝั่งเครื่อง host หรือพอร์ตของโลกภายนอก ที่จะมองเห็นเจ้าตัว database ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นพอร์ตภายในนะครับ จะเห็นว่าไม่ตรงกันเนอะนะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่ง สี่ สาม สามเอาตรงกันนะ โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ตรงกันก็ให้ดูทางนี้เป็นหลักนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมก็ทำการระบุเข้าไปหนึ่ง สี่ สาม สาม username ถูกต้อง password ก็ใส่ให้ตรงกับตอนที่ระบุ ถัดมานะครับ ก็คือชื่อฐานข้อมูล ในเคสนี้พอดีผมไปก๊อปมาเป็นคำว่า iStock นะครับ แต่จริงๆในตอนนี้เราเนี่ยฐานข้อมูลเราเป็นคำว่ารู้สึกจะเป็นตัว post demo post นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่าใช่หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็น demo post นะตรงนี้ก็ต้องแก้นะครับ ให้มันสอดคล้องกันนะครับ demo post นะครับ ถัดมาอันนี้ก็จะบอกว่าให้ trust self sign certificate นะครับ ที่เหลือก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่าให้ทำการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลประเภทไหนก็คือเป็น เอส คิว แอล Server แล้วก็ generate นะครับ ตัว คลาสที่ชื่อว่า database context ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นคลาสที่ใช้ในการพูดคุยกับฐานข้อมูลนะครับ โอเคไหมก็ น่าจะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ย context data ขออนุญาตดูอีกหนึ่งนะครับว่ามีอะไรเสริมไหมอ่ะผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ ผมจะลองก๊อปใส่ดูนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เดี๋ยวการที่เรา ทำการ run นะครับ เจ้าตัวคำสั่งนี้มันก็จะทำการสร้างคลาสมาจำนวนหนึ่ง ก็มาดูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการสร้างคลาสโฟลเดอร์ชื่อว่า database context ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวโมเดลด้วย enter ครับ ตัวคำสั่งก็จะทำการสแกนโครงสร้างของ database นะครับ แล้วก็ generate เป็นโค้ดให้เรา ก็จะมีตัว data นะครับ แล้วก็ database context อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่มันไปสแกนว่ามี table อะไรบ้าง แล้วก็มาแปลงเป็นโมเดลนะครับ ให้เราเลยชื่อว่า entity แบบนี้ โอเคไหมแปลงให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ด้นสดเองนะครับ อันนี้ก็คือส่วนมากก็ใช้พวกเนี้ยในการ generate ให้นะครับโอเคป่ะ แต่เกิดเราอยากจะด้นสดเองก็ได้ เราก็เพียงแค่พิมพ์เจ้าตัวชื่อ field เหล่านี้ที่มันต้องไปสอดคล้องนะครับ กับ ในตัวโครงสร้างของ Database นั่นเองนะครับ อย่างเช่นใน table เรามีคอลัมน์อะไรบ้างนะเราก็ต้องพิมพ์ให้สอดคล้องกันนะครับโมเดลนะครับโอเคป่ะ แต่ถ้าเกิดเราเก็บพิมพ์เราก็ใช้ตัวนี้ generate เราสามารถลองอลบทิ้งก็สร้างใหม่ได้นะครับ ผมก็จะลองลบทิ้งดู ชุบ data entity คราวนี้ในการสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเขาเรียกว่าลอง ใช้เป็นนะครับ อีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็จะมีการโม้หนึ่ง ของเดิมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เจว่ามัน generate ตัวโฟลเดอร์ที่มันเก็บตัว database context เป็นคำว่า data คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอย่างอื่นดีนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่า database แทน แล้วก็ส่วนของ entity นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่า model มันคือชื่อโฟลเดอร์ครับ model นะครับ มี s enter ใหม่ครับ อันนี้ก็ generate เครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะตามชื่อที่เราตั้ง database แล้วก็ model โอเคไหมครับ เอาละเราจะลองรันดูนะครับว่าหลังที่ generate มายังคงรันได้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเค รันได้มีปัญหานะครับ เอาละในคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับ ใน part เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนคุณเพียงแค่ generate ตัวโค้ดที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database ก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะเริ่ม โชว์สาธิตวิธีการพูดคุยกับ database ละนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ